Korn and
Grace Family
Family กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าขอนแก่น เราจะมา
เทศกาลตรุษจีนใช่ไหมครับ โอเคครับ
ไปไหว้เจ้ากันเลยนะครับ
Two three หมุน
น้องเกรซชอบการเชิดสิงโตมากเลยครับ ให้ทุกคนเฮงๆในวันตรุษจีนนะครับ บ๊ายบายครับ